สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้านเทคโนโลยี พี ซี Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
กลับมาพบกับรายการ OverclockZone ที วี ครับ
ครับ วันนี้
ก็
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิงไหมคุณนัท
ได้ยินแว่วๆ
เสียงใครอ่ะ
เสียงผู้หญิงสวย
ไม่รู้ ผู้หญิงสวย
สวยด้วยอ่ะ อืม
เขาชมตัวเองว่าสวยได้ด้วย
ครับ
อืม
อุ้ยไม่ธรรมดานะครับคนนี้
เขาเป็น ใครอ่ะ
สวยที่สุดในนี้แล้วอ่ะ
สวยที่สุดในนี้
เออจริงปะล่ะ
อืม
ก็จริง
จริงอยู่
เก้เองค่
อ่า
อื
ะ
ครับผมวันนี้ก็ผม
ม ก็วันนี้น้องเก้ก็กับคุณฟุกแล้วก็ผมนัด
นะครับ
ก็มาพรีวิวนำ
ค่ะ
วิว
เสนอ
product กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครั่บ
ใช
ค่ะ
อันนี้อะไรครับคุณน้องเก้ครับ
ตู้กับข้าวค่ะพี่
ไม่ใช่ตู้กับข้าว
<laughs> อ้าวเหรอคะนึกว่าตู้กับข้าว
นัดว่าคืออะไรครับ
ตู้เย็นมั้งครับ
ไม่ใช่ตู้เย็นนะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คุณนี้ก็ตลกนะฮะเออ
<laughs> ปกติก็เล่นร้านอยู่
อันนี้เป็น product ตัวใหม่นะครับจากทางเป็นเคสนั่นเองนะครับเป็น
ครับเป็น ครับ
product ในประเภท
ค่ะ
casing นะครับ
อืมค่ะ
จากทาง Cooler Master ในรุ่น
ใช่
COSMOS ทู
ทู
โอ
นะครับเป็น้
ค่ะ
เคสในระดับ Ultra Tower
ก็ใหญ่
อือหือใหญ่โต
นะครับไม่ใช่ Ultra เมืองทองนะ
ใหญ่มาก
Ultra Tower
ไม่ใช่ Ultra Tower ครับ
สมชื่อเลยนะคะ Tower เลย
นะครับ ใช่เป็นเคสที่สามารถใส่ motherboard ได้ถึงขนาด เอ็กซ์ แอล เอ ที เอ็กซ์
ครับ
อืม
คือใหญ่กว่าใหญ่กว่าตัว E เอ็กซ์ เท็น เอ ที เอ็กซ์ อีกใหญ่มาก
ก็คือ
โอ้โห
ใหญ่สุด
นี่คือตัวท็อปที่สุดของ Cooler Master ในเวลานี้แล้วนะครับ
ๆใช่ครับ COSMOS ทู
อื ม
ใช่
ก็หลายคนชื่นชอบอยู่
ใช่ครับ หลายคนที่เป็นคอจัดแต่งเคส
ใช่
ค่ะ
modding เคส
ก็
ชุดเล่นชุดน้ำตัวนี้
ชื่นชอบเลย
น่าจะชอบ
เป็นตัวในฝัน
ทีเดียว
เลย
ตัวหนึ่งเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับทาง Cooler Master ส่งมาให้เราได้ลองเล่นกันดู
ผม อ่า
ค่ะ
ขอขอมา
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู
แนะนำกันเลย
ลุกขึ้นยืน
กันเลยดีกว่า
ดีกว่า
หน่อย
อ่า ขออนุญาตยืนแล้วกันครับ
ได้ครับ
โอ้โห ใหญ่จริงๆ
ครับ
เกมไม่ได้ตัวเล็กนะคะ คอมมันไอ้นี่มันใหญ่เคสมันใหญ่
อ๋อ ครับ
ครับ
คุณฟุ๊กครับ
ครับ
พูดถึงดีไซน์หน่อยครับ
อืม
ดีไซน์นะครับก็ลักษณะเป็นเคสที่ถ้าพูดตรงๆของ
ครับ
Cooler Master ถ้าดูจริงๆเนี่ยจะเหมือนตัว ซี เอ็ม หกเก้าศูนย์ ที่จะมีตรงอ่าตรงกลางแล้วก็ลักษณะเป็นตีโป่งมีโค้งๆมาแบบนี้
อ่าใช่
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วครับ
แล้วก็มีหูจับตรงนี้เป็นเหมือนกับเหล็ก
ครับเหล็กครับ
คืออันนี้คือเหล็กชัดๆเลยนะครับเนี่ยเหล็กมาก
ใช่ครับเหล็กครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ทั้งสองข้าง
อืม
เรามาดูในส่วนที่เป็นด้านหน้าก่อนดีกว่า
อ่า
ค่ะ
นะครับออกแบบ
อธิบายเลยครับ ผมคงเอื้อมไปไม่ถึง
ใช่ขอญาตนะครับ
ขยับนิดนึง
เอาโอเคได้ครับ
ผมก็แขนสั้นตัวสั้นนะครับ
ค่ะ
อ๋อโอเค
นะฮะ โอเคมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ด้านหน้ามีอะไรบ้างครับ
ก็ตัวโลโก้ของ Cooler Master
ค่ะ
ตรงนี้นะครับจุดหนึ่งก็เป็นโลโก้ที่ทำจากเหล็กแล้วก็มีเป็นพลาสติกหุ้มไว้ตรงนี้นะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศตรงนี้จะมีติดพัดลมตรงนี้ไว้ด้วย
พัดลมขนาดเท่าไหร่ครับ
อืมค่ะ
พัดลมขนาด ยี่สิบ เซน
ยี่สิบเซนใช่ไหมฮะ
ติเมตรนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย รอบต่อนาที
อืม
อืมค่ะ
แต่ก็สามารถสับเปลี่ยนใช้ขนาดพัดลมขนาด
ครับ
สิบสี่ เซนได้ด้วย
อืม
นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะมีตัว cover ตัว
ค่ะ
drive bay ข้างหน้านะครับขออนุญาตดึงลงมาเลยแล้วกัน
อ่ามันเลื่อนเลื่อนได้เนี่ยครับผมลองเล่นแล้ว
เอามันเลื่อนลงมาได้ไหลลงมาเลย
มาไฮโซ
นะครับ ด้านบน
ค่ะ
อืม
สาม พอร์ตนี้เป็นตัว
ครับ
drive bay ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับใส่พวก
ค่ะ
drive ดี วี ดี Blu-ray
สามสามช่องใช่ไหมฮะ
ให้มาสาม ช่อง
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วก็
และก็ยังมี rack hard disk เป็น hot swap ให้ มาอีกสอง
hot swap
ช่อง
ครับผม
นะครับ ก็สามารถสับเปลี่ยน hard disk ได้
ง่าย
ทันทีได้เลยนะ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
เห็นมันมีกุญแจล็อกด้วยเนี่ย
ใช่มีลูกกุญแจล็อก สอง อัน รู้สึกว่าตัวชุด
ครับ
kit ก็จะมีมาให้ด้วยในใน package bundle นะครับ
เพื่ออะไรคะ
อืม
ก็เวลาที่น้องเก้มีข้อมูลสำคัญอยู่ในฮาร์ดดิสก์ข้อมูลลับต้องลับด้วยนะ
ข้อมูลลับ อืมค่ะ
ครับ
ข้อมูลไม่ลับเป็นยังไง
ก็ไม่คมเพราะไม่ได้รับ
ก็คือข้อมูล อุ้ย
ตึงโป๊ะ
ตึงโป๊ะข้อมูลลับนี่หมายถึงว่าเรามีข้อมูลที่เราต้องเก็บไว้อ่า
ข้อมูลสำคัญ
ค่ะ
ใช่ครับ เราก็ไม่ต้องการจะให้ใครมาขโมยข้อมูลเราไปก็จะ
ครับ ใช่ก็
อืม
มีตรงอ่า key สำหรับล็อก
ครับมันใช้งานง่ายเลยนะครับตรงนี้
ตัว ใช่ครับ
สามารถดึงเข้าดึงออกได้ง่ายคุณฟุกลองลอง
ใช่ก็คือ
ขณะเครื่องเปิดเลยใช่ไหมคะ
ขนาดเครื่องเปิดนี่ครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ขนาด
อืมค่ะ
สาม ห้าอ่า สามจุดห้า นิ้ว
ครับ
ค่ะ
ยัดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับแล้วเรา
อืม
อืม
ดึงออกก็ดึงออกมาได้ง่ายๆใช่ครับ
เปิดนี้มันก็จะออกมาเองเลยฮะหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ก็จะมีตัวดันออกมาคือสมมุติถ้าเรากดเข้าไปสมมุตินะครับ
ตัวดันจากข้างในใช่ไหมฮะ
เรา
ครับ
ค่ะ
กดเข้าไปอย่างนี้แก๊กจะข้างในเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นคานคานของ
อ๋อดัน
ใช่จะเป็นตัวรั้งกดเข้าไปอย่างนี้ พอเราเปิดออกมาปุ๊บมันก็จะดันตัวเองออกมา
อืม
ครับ
อืม
นะครับ
ก็สามารถใช้
ค่ะ
ใช่
งานง่ายเลยอืมเขาก็เลยให้กุญแจมาใช้
ครับ ตัว cover ตรงนี้ก็จะเป็นคือจะเป็นรางเลื่อน
ค่ะ
ยกขึ้นยกลงนะครับ ข้างบนจะมีแม่เหล็กยึดติดได้
อื
อืมเพื่อความสวยงามด้วย
ม
ใช่
นะคะ
เรามาดูในส่วนที่เป็น
ข้างบน
interface ของ I O port ข้างหน้า
อ่า
ค่ะ
กันหน่อยนะครับ
ข้างบนครับ
เอาตัวไหนก่อนดีคุณนัท
ไม่
เขาบอกมันเลื่อนปิดได้ใช่ไหมตรงนี้
เอาข้างหน้า ใช่ใช่จะจะมีอ่า
อ่า
เป็น cover อีกจุดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะครับผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นเปล่าอ่าอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ โอ้โห
อ่านี่ผมจอมพลังอยู่
อ่าโอเค จอมพลังเลย
ใช่
มันดูเป็นฮักนะครับ ไม่ใช่
ครับ
ฮักตัวดำ
จะมีโลโก้ของ COSMOS
อยู่ด้านบน
ก็คือตระกูล COSMOS ของ Cooler Master อยู่ด้านบนนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พอเปิดไปปั๊บ
ปั๊บ
ก็จะมีเป็นปุ่มกดสำหรับปรับรอบพัดลมต่าง
อ๋ออยู่ด้านบน
อืมค่ะ
ๆอยู่ด้านบนด้วยปรับรอบปรับ
หมดเลย
speed รวมถึงพัดลมเนี่ย
ครับ
ถ้าสังเกตดูจะมีอยู่เยอะมากใน
ใช่ครับ
อืมใช่ค่ะ
เครื่องนี้การระบายความร้อนที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากเลยทีเดียว
รอบทิศทางเลยฮะ
ใช่ฮะ มาดูตรง I O port ด้านหน้าก่อนดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ I O port ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเริ่มจากขวาไปซ้าย
ครับ
นะครับ มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สี่ พอร์ต
โอ้โห
ให้มาเต็มที่เลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สีฟ้าแบบนี้อีก สอง พอร์ต
อืม
อืม
รวมถึง
มีอะไรอีกครับ
ตัวพอร์ต เอช ดี Audio
อ่า
ก็คือพอร์ต speaker แล้วก็พอร์ตไมโครโฟน
ครับผม แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ก็อะไรอีกครับ
อีกอันหนึงเป็น eSATA หรือ external SATA นะครับก็สามารถใช้งานกับ
eSATA ใช่ไหม อืม
hard disk SATA ที่ต้องการ ต่อเชื่อมในพอร์ต SATA ได้
ค่ะ
ครับผม
มาดูด้านบนกันหน่อยนึงนะครับ
อืม ด้านบนตรงไหนครับ
เนี่ยครับที่เป็นปุ่มกดเมื่อกี้ที่สักครู่ที่พูดไปตะกี้นี้
อ๋อ มาดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าปุ่ม power อยู่ข้างบนนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีปุ่มปรับรอบพัดลมหน้าหลัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ปุ่ม reset ก็อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ไฟสถานะของการเปิดเครื่อง แล้วก็ไฟสถานะของฮาร์ดดิสก์ก็อยู่ตรงนี้
ก็อยู่
อืมค่ะ
ครับ
นะครับ มีปุ่มปรับรอบพัดลมของฮาร์ดดิสก์รวมถึงตัวของการ์ดจอ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับ speed ของ fan fan คือพัดลม
แฟน
พัดลม
อ๋อ ไม่ใช่แฟนคุณฟุก
ไม่ใช่แฟนผมเป็น
ไม่ใช่แฟนต้า
ไม่ใช่นะ
พัดลม
ด้วยอืม
ไม่ใช่แฟนต้าด้วย
อืม
อืม
<laughs> ขอเล่นนิดนึง
เอา อ่าอ่า
ตึงโป๊ะ
โอเค
เดี๋ยวผมเป็นสาวให้
อ่าท่านี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เรามาดูด้านข้างกันหน่อย
ด้านข้าง อ่าเริ่มจากฝั่ง
อ่า
ฝั่งนู้นอ่า
นี้กัน อ่าฝั่งนี้
ตัวฝาข้างนี่นะครับ วัสดุ
อึ๊บ
เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียมใช่ไหมฮะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นเส้นๆแบบนี้
ครับผม อ่า
เหล็กนะครับ
แข็งแรงมาก
ถึงก็เจ็บได้นะครับ
ตกลงเหล็กหรืออลูมิเนียมครับ
เป็นอลูมิเนียม
ครับ
นะครับ เป็นวัสดุอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็โครงสร้างของของตัวเครื่องเนี่ย
จะเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กกล้าทั้งหมด
เป็นเหล็ก
อืม
แล้วก็มีพลาสติกเป็นตรงนี้เป็นพลาสติกทั้งหมด
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ ก็
ครับ
ตัวโครงด้านล่างก็เป็นเหล็กเหมือนกัน
ครับ คือโครงหลักๆก็จะเป็นเหล็ก
ใช่ครับหลักๆแล้ว
เพราะว่าด้วยเคสตัวใหญ่แล้วก็
ใหญ่มาก
ทำให้มันต้องใช้เหล็กมัน
ให้มันแข็งแรงทนทาน
แข็งแรง ครับ
นะครับ มาดูฝั่งด้านข้างก่อนนะครับ ก็จะมีตัวช่องระบายอากาศ
ค่ะ
ครับ
ฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นรังผึ้ง แล้วก็ตัดตัวช่องออกเป็นสี่ช่องนะครับ มี texture ลวดลายที่ดูโฉบเฉี่ยวมาก
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ ก็ดูสวยงาม ใหญ่โตมากเลยทีเดียว
อืม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่ง
เออ
โอ้โห
ไหวไหมคะ
หนักพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ว่องหนักยี่สิบกว่าโลแค่เคสอย่างเดียวใช่ไหม
ยี่สิบกว่าโล เคสอย่างเดียวยี่สิบกว่าโล แต่ว่า
อ่า
ก็รองรับการใช้งานที่สมบูรณ์แบบสุดๆจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ฝั่งนั้นนี่ก็เป็นฝาครอบที่เป็นตัวอลูมิเนียมเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ก็จะมีช่องระบายความร้อนที่แบ่งเป็นได้ถึงแปดช่อง
ครับ
ทีนี้แปดช่องตรงนี้ทำไมต้องมีถึงขนาดแปดช่องแบบนี้
อืม ค่ะ
อืม
ก็ต้องมาดูข้างในว่ามันดูดความร้อนหรือระบายความร้อนหรือว่าดึงความร้อนเข้าไปเพื่อให้ความให้ความเย็นกับอะไรข้างใน
อืม
นะครับ
ค่ะ
มาดูข้างหลังก่อนไหม
มา
อ่า ได้ครับ
อ่ามาดูด้านหลังก่อนดีกว่า ด้านหลังก็จะเป็นตัว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย อ่า
โหดโหดนะครับคุณนัทโหดเหลือเกินใจเย็นๆนะฮะ
โหดใช่ไหมฮะ ครับ
ก็เป็นขนาดตัวที่วาง power supply นะครับ
อ่า
ค่ะ
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยสามารถวางได้แบบ power supply ที่เป็นลักษณะยาวๆ
ครับ
ได้ด้วยนะครับ รวมถึง
ก็ ดึงออกเช็ค
ใช่
ง่ายเลยนะผมว่า
ใช่ครับ ดึงออกง่ายๆด้วย แล้วก็ตัว
อืม
expansion slot
ครับ
สำหรับพวก motherboard ที่มี พี ซี ไอ Express พี ซี ไอ ที่สามารถต่อช่องพวกนี้ออกมาได้
ครับ
ให้มาถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ้เยอะ
สิบ สล็อต โอ้แม่เจ้า
ค่ะ
เยอะเลยทีเดียว
เยอะมาก
สิบ สล็อตนี่สามารถใส่ การ์ดที่เป็นเราต้องการจะทำเป็น Crossfire เอส แอลไอ
อ่า
ได้
ครับ
ค่ะ
สี่การ์ดได้เลยนะ
โอ้
โอ้โห
เต็ม max ได้เลยอ่ะ
เต็มแม็กเลย
ใช่ฮะแล้วก็มีพัดลมด้านหลัง
ครับ
ค่ะ
นะครับพัดลมด้านหลังเนี่ยขนาดสิบสี่เซน
กี่เซนครับ ครับผม
แต่ความเร็วรอบนี่อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนา
โอ้โ
อืม
ที
ห
ใส่ไซส์อื่นได้อีกไหมครับ
ใส่ได้สิบสองเซนนะครับสิบสองเซนก็ใส่ได้เพราะว่าจะมี
สิบสองกับสิบสี่
รูน็อตสำหรับใส่ได้นะครับ
อืมก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็ตัว back panel ของ main motherboard ของช่องนี้แล้วก็ตัวขอบยาง
ครับ
ค่ะ
O-ring สำหรับใส่พวกท่อสำหรับชุด water cooling
อ๋อ
นะครับให้มาสามช่อง
ครับผม
ทางด้านนี้นะครับมีอะไรอีกไหมคุณนัทขอเป็นด้านบนแล้วกันเนาะที่จะมีตรงนี้
อ่า ตรงไหนครับ
ตัวที่เป็นใส่มาใส่ชุดหม้อน้ำ
อืม
ของ water cooling ได้ด้วยนะ
อ๋อ
ใส่ได้กี่ตัวคะเนี่ย
ครับ
ใส่ได้สามตอน
อ่าเดี๋ยวเราดูกัน
มาดูกันก่อน
เปิดดูก่อน
ค่ะ
เปิดยังไงครับคุณนัท
นี่ครับมันมีอ่าอ้าว
มีอะไรฮะวอลลิส
เดี๋ยวนะฮะ
งงกันสิฮะอ้าวไม่ทัน
อะไรครับวรฤทธิ์ครับ
งงกันดิงงกันดิ
วอลลิส
อะไรครับวรฤทธิ์
น็อต
น็อตวรลิศไง
อ้าวเดี๋ยวเร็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 ว
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวจะทิ่มตาเลย
เออ
วรฤทธิ์
วอลลิส
โอ้ยตายแล้ว
กล้าเล่นเนาะ
อ่ะคุณฟุกครับ
ครับแล้วไงฮะยกขึ้นหรือไงฮะ
ถอดวรฤทธิ์ออกเลยครับ
ดึงออกมาฮะ
ไม่ใช่ครับ
ต่อวรลิศก่อนสิคะ
โอ้ยตาย
เอาถอดวอลลิสก่อน
ตายแล้ว
อุ้ยคุณนี่ฮานะฮะเนี่ย
อ่านี่ครับเปิดออกมาได้ครับ
ครับ
อืม
พื้นที่ตรงในส่วนนี้ครับสามารถวางหม้อน้ำ
ค่ะ
หรือว่าจะไม่วางก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ถ้าคุณเล่นน้ำเนี่ย
ครับ ก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ผมว่าคนที่ใช้เคสระดับนี้ก็จะชอบ
ใช้อะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาละ
ถูกนี่ครับให้กล้องดูหน่อย
นะ ครับด้านบน
เราใส่หม้อน้ำเพื่ออะไรคะ
อ่า
หม้อน้ำคือเป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำครับตัวหม้อน้ำเนี่ยจะทำทำการดึงความร้อนออกจากน้ำเพื่อดูดออกแล้วก็ดูดเข้าใช่
อ๋อค่ะ อืม
ครับ
อืมค่ะ
ไหมครับอ่า
นี่ฮะอ่า
เป็นแบบนี้นะครับข้างบนมีพัดลมอีกสองตัว
ครับ
นะครับคือพัดลมขนาดสิบสี่เซนสองตัวนะครับสามารถใส่ขนาดสิบสองเซนได้ด้วย
อ่า ครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็
สามตัวนะฮะผมดูเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน
ให้ได้สามตัวเลย ทีมงานบอกว่ามีสามตัวอนุญาต
อ๋อ
ตัวเตี้ยมองไม่เห็น
สามตัวครับ
โอ้แม่เจ้าสามตัว
เพราะว่าเมื่อกี้คุณฟุ๊กบอกว่าใส่หม้อน้ำได้สามตอน
สามตอนก็สามารถใส่พัดลมได้สามตัว
ใช่ครับ ครับ
อืมค่ะ
นะครับความเร็วรอบพัดลมที่ติดตั้งมาในเคสเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ
โอ
อืม้
ก็ระบายความร้อนได้อย่างเย็นสะใจเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ
ก็น่าสนใจ
สวยงามนะครับทีนี้มาดูข้างในกันบ้างดีกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะข้างในจะมีอะไรบ้าง
นะครับ โอเคหนักไหมครับคุณนัท
ก็ยกจนชินแล้วครับ
ก็ธรรมดาใช่ไหมคะ
จนชินแล้ว
อ่ะ
แรงๆนะครับเส้นเลือดปูดเลยทีเดียว
กลับไปต้องเป็นนวดเลยครับอย่างเงี้ย
นวดที่ไหนฮะ
ก็เป็นแพทย์แผนไทยอะครับ
แผนไทย
เฮ้ยมันมีน้ำอยู่ด้วยใครคิดว่าเป็นตู้เย็นหรือเปล่าครับ
กล้องอาจ
ไม่
อ่า
จะมองไม่เห็น เปิดไอ้
นัดเอาน้ำมาซ่อนไว้อย่างนี้ทำไม
ฝานี้ถอดได้ใช่ไหมคะ
ฝัดถอดได้ครับถอดได้ ถอดจากนั้นคุณนัทมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านนี้
เดี๋ยวนะฮะต้องให้
ถ้ากล้อง
กล้องเห็นด้วย
กล้องเห็นด้วยอ่า
ใช่ใช่ เอียงนิดนึงอ่า
ปึ๊บ
ครับ
เป็นสลักออกมาเป็น
เป็น
ล็อกไว้
อ่ามีสี่ช่องสี่จุดนะครับก็ยกขึ้นมาดึงออกได้เลย
นะครับ ใช่ ก็ สามารถดึงออกได้ง่ายเพราะว่าเขามีที่จับไว้ให้
อ๋อ
ดึงขึ้นอย่างนี้เลย
อืม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผม
มาดู
มือเดียวครับนี่
นี่
โอ้ ง่าย
อุ้หล่อนะฮะเนี่ยยกอย่างมือเดียวได้ด้วยนะครับ
จอมพลังอยู่แล้ว อ่านี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ดูตรงนี้ใหม่
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่ไงครับ
อ๋อเป็น
จะเป็น
ลักษณะของตัวสลักล็อก
ใช่ครับ
นะครับคือบางทีมันอาจจะเกะกะ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ก็เป็นดีไซน์ที่ทำออกมาได้ สวยดี
ใช่แล้วครับ
นะครับ
อ่ะข้างในมีอะไรบ้างครับ
ข้างในเอาที่ bundle ก่อนแล้วกันนะครับที่เขา
ค่ะ
เป็นกล่องๆมาให้อันนี้จะเป็นเหมือนเหล็กชาร์ป
เอาไว้ทำอะไรครับ
ทำอะไรคะ
ไว้ให้เด็กเทคโนตีกันไม่ใช่ใช่นะครับเป็นเหล็ก
อุ้ย
คุณ
สำหรับ ยึดหม้อน้ำ ด้านบนนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อค่ะ
นะครับ
ด้านล่างได้ไหมด้านข้างในได้ไหม
ก็ได้
ได้ใช่ไหมครับแล้วแต่
ได้นะครับ
เอาไว้ได้สองที่แล้ว
ดีไซน์เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
แต่เรา
อืม
กุญแจ สองอันสำหรับเจ้า
ข้างหน้า
rack
อ๋อที่ผมพูด
hot swap ด้านหน้า
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ที่พูดไว้
อันนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไร
ครับมีอะไรบ้างครับข้างใน
แล้วก็จะมี ก็จะมีสาย Extend ซี พี ยู Power นะครับสำหรับเชื่อมต่อเป็นสายพ่วงสำหรับให้ไฟกับ
ครับ
ซี พี ยู จาก Power Supply ได้
ค่ะ
แล้วก็พวกน็อตนะครับวอลลิสต่างๆ
อืม ยังจะเล่น
ยังไม่จบ
นะครับแล้วก็สาย cable tie สำหรับ เก็บสาย
cable tie
อื
cable top ไม่มี
ม
cable tie เก็บโอ้ท็อปอะไร
โอ้วันนี้นี่รายการดาราปะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้นะยิงกระจายเลยเอามาดูข้างในกันก่อนเลยดีกว่านะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ ดูแล้วใหญ่โต
มา
อลังการ
ก็บอกแล้วตู้กับข้าว
น้องเก้เข้าไปอยู่ได้ไหมครับข้างในเนี่ย
ก็เป็นนั่งในนั้นได้เลยนะ
คิดว่าไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้นะ
นะฮะ
มันจะเกินไปหรือเปล่า
<laughs> ครับ
ครับก็มาดูในส่วนที่เป็น ตัว drive bay ของฮาร์ดดิสก์กันก่อนดีกว่านะครับ
อ่า
ค่ะ
drive bay ของฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาให้มาเต็มเต็มพิกัดจริงๆนับฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
โอ้โห
โอ้โห
สิบเอ็ด ช่อง
โอ้โห
ใส่ฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า ได้ถึง สิบเอ็ด ช่อง
ครับ
แม่เจ้าเยอะมาก นะครับแล้วก็สามารถแปลงสามารถใส่ เอส เอส ดี ได้ด้วยก็สามารถใส่ได้
อ่า
เอส เอส ดี ได้ถึง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ช่องเหมือนกันให้เป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด
ครับ
สองจุดห้า นิ้ว
เพราะว่าแหลกเขาก็รองรับอยู่แล้วมีมี
นะครับ รองรับใช่จะมีตัวน็อตสำหรับยึดตัว
ใช่
สองจุดห้า ได้ด้วย
ครับ
นะครับ โอ้โหอลังการทีเดียว
ก็เดี๋ยวให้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 
ให้ตากล้องเขาดูหน่อย
ท่านผู้ชมเขาดูหน่อย
อ่า
นี่เดี๋ยวออกมาปั๊บ
อ่าใช่ครับ
นี่ฮะ ก็จะมี
เป็น rack ขนาด สองจุดห้า ถ้าเรายึดจากด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็จะมีน็อตตรงกลาง
ใช่ครับแล้วก็นี่
ตรงนี้สำหรับยึดตัว
ครับ S
เอส เอส ดีหรือ
ใช่ครับ
ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้ว
อืม
อืมค่ะ
นะครับ
ก็ใช้งานง่ายนี่
ใช้งานง่ายครับ
ปั๊บ
ตรงนี้มีพัดลมด้านข้าง นะครับ
ครับ
ให้มาสองตัว
อืม
เป็นพัดลมขนาด สิบสอง เซน
ครับผม
อืมค่ะ
นะครับสองตัวขนาดก็สำหรับระบายความร้อนตัวฮาร์ดดิสก์ด้านล่างนั่นเองนะครับ
ครับ
โอ้โห มีให้มาครบจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วตัวช่องสำหรับ power supply อย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือสามารถรองรับ supply ที่มีขนาด
ยาว
ยาวกว่าปกติได้
ครับ
ก็คือใส่เข้าไปได้ด้วย
ค่ะ
ตรงนี้จะมีเหมือนฟิลเตอร์ด้วยนะครับ
อืม ครับผม
กรองพวกฝุ่นหรือเปล่า
นี่ฮะ
อ่ากรองพวกฝุ่นอะไรพวกนี้สามารถ
อ๋อ ถอด
ใช่ครับ
ถอดไป
ได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับพาไปซักล้างได้ด้วย
ใช่สามารถเอามาทำความสะอาดได้
ค่ะ
นะครับ เอานะคุณน้าใส่หน่อยฮะ
อ้าว
ใส่คืนไม่ได้
ใส่ไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวนะครับ มองไม่เห็น
นี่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 
อ่ะ
ได้ไหมได้ไหมน้องเก้ช่วยกันทำมาหากินหน่อย โอเค
อืม
นี่
นะครับ มาดู
อะไรต่อครับ
พื้นที่ที่สำหรับใส่ตัว motherboard กันดีกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับ ตัวตัวของ motherboard ที่บอกก็คือสามารถใส่เมนบอร์ดได้ถึงขนาด XL ATX
ก็ถือว่าใหญ่
ใหญ่ที่สุดละ
มาก
ใหญ่มากครับทีมงานเดี๋ยวขอ
ลองดูไหมลองดูไหม
ขอเมนบอร์ดตัวนั้นหน่อยนะ
ขอลอง
อ่าอ่าอ่า
ครับ โอเคนะครับเมนบอร์ดก็จะเป็นรุ่น Rampage สี่ Extreme Motherboard นะครับ
ครับ
เป็นเมนบอร์ดในขนาด
ค่ะ
XL ATX ใหญ่มาก ใจลองยัดเข้าไปทั้งกล่องเลย ได้ เอามาลองดูดู
ใส่ทั้งกล่องเลยเหรอะคะ
อ่ะ ถ้าใส่ทั้งกล่องได้นี่ก็ไม่มีปัญหาแล้ว
อ่ะเขาลองดูแล้วกันอ้าวแวบ
ผมว่า อ่ะได้ป่ะ โอ้โห
โอ้โหย
มันติดพัดลมข้างบนนะ แต่ว่า เฮ้ยยัดเข้าไปได้ว่ะพี่
ไม่ใส่ได้
โอ้โห
ใหญ่จริง
ใส่ได้
ใส่ทั้งกล่องนี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าคุณจะใส่
ไม่ต้องห่วงแล้ว
motherboard ได้หรือเปล่า
ก็คือ
ก็ถ้าใส่ทั้งบอร์ดพื้นที่ข้างบนก็จะเหลือ แล้วก็
ใช่ครับ
สามารถติดตั้ง
ชุดน้ำ
ใช่บล็อกหม้อน้ำได้
ชุดหม้อน้ำได้ โอ้โห เฮ้ย
สามตอน เพราะว่าก็มี
นี่ขนาด XL ATX นะครับ
อือหือ
ครับ
ใส่ได้ขนาดนี้นะครับ รวมถึงตัวการ์ดจออย่างที่บอกการ์ดจอเนี่ยความยาวของการ์ดจอจะเป็นอุปสรรคในการจัดเคสนะครับ
ค่ะ
การ์ดจอตอนนี้ยาวสุดในโลกจะเป็นตัว
ว่า
Mars ทู มั้งผมไม่แน่ใจว่ายาวกี่เซน
ครับ
ค่ะ
ประมาณก็ยาวมากสมควร ขอลองทีมงานเขาส่งการ์ดจอมาให้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็น เอช ดี เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าความยาวพอสมควรใช่ไหมคะ
ก็เกือบเกือบยี่สิบเซนนะ ยี่สิบกว่าเซนอะนะครับ
อืม อืม
ตัวช่องความยาวอย่างที่บอกครับเนี่ย ฟิว
โอ้สบายเลย
มันฟิวเข้าไปเลย
โอ้
นะครับ พื้นที่เหลือไว้เตะบอลได้เลย
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าความยาวจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ครับ รองรับการ์ดจอได้ถึงขนาด
ค่ะ
สามสิบแปดจุดห้าเซนติเมตร
โอ้ยสบายมากเลย
โ
นะ
ครับ
ห
ครับคุณแล้วแล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ความสูงของช่อง expansion slot เนี่ย
ครับ
สามารถใส่เจ้าการ์ดแบบนี้ได้สี่ลูก สี่อันเลยทีเดียวนะครับ
อืม
พูดจะเป็นลูกเลยทีเดียว โอ
อืม
ครับผม
เค มีคนถามมาเรื่อง cooler นะครับว่า ซี พี ยู cooler ที่เป็นความสูงต่อจาก main motherboard เนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะใส่ได้สูงประมาณไหน ตัวนี้ใส่ได้ถึง สิบเก้า เซนนับ
อืม
อืม
ความสูงของช่องนี้
ครับ
นะครับ
สิบเก้าเซนก็
ก็เป็นเคสที่ ใหญ่โต
High end
ใหญ่มาก
มากๆเลยนอกจากนั้นก็จะมีพวกสาย
ใช่
ไอ โอ port ต่างๆนะครับ
อ่า
ยู เอสบี
ค่ะ
สามจุดศูนย์ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ พวก
ครับ
panel ต่างๆ รวมถึงสายพัดลม
ครับ
ที่มีอยู่รอบๆในตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อืม
จะมี top fan rear fan ใช่
ตรงนี้ ก็จะมี ช่อง สำหรับสอดสายไฟ
เก็บสาย
อันนี้จะพลิกให้ดูไหมคะ
เก็บสาย
ใช่ครับ จะหันให้ผู้ชมดูไหม
จะ
ก็หันให้ครับต้องหันให้ดูครับ
ดีกว่า
ตรงนี้ก็เปิดได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่อ่า
ใช่
เปิดง่ายเหมือนกัน
เดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า
เปิดได้สองข้างนะครับ
เลยอืม
ก็พอเปิดก็ทำงานง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่ครับสำหรับเก็บ
สามารถติดตั้งอะไร
สะดวกสบาย
เก็บสายอะไรพวกนี้
ใช่
นะครับ
โอเค
ก็ใหญ่โตจริงๆนะครับ ในจุดนี้
นี่ครับด้านหลังอ่าอีกทีหนึ่ง
มีพื้นที่ว่างสำหรับเอาสายมาเก็บ
เพื่อความสวยงาม
โดยที่ แล้วก็รวมถึงการระบายความร้อนที่ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านพวกสายไม่ต้องติดขัดสายอะไรพวกนั้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็น COSMOS ที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็สาวก Cooler Master COSMOS ก็น่าจะสนใจถูกอกถูกใจกันไปนะครับคุณฟุก
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า
ค่ะ
ก็มีสาวก COSMOS อยู่ในบ้านเรา
ใช่เยอะพอสมควร
ใช่ครับ เป็นแฟนประจำเลยนะ
อืม
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็รูปทรงดีไซน์ยังคงความเป็น
คอสมอส
คอสมอส
รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาใน COSMOS รุ่นนี้ด้วยก็ต้องขอขอบคุณทาง
อีกแล้ว
Cooler Master ประเทศไทยนะครับ ที่ได้ส่งเจ้าตัว COSMOS ทู ตัวนี้มาให้เราได้ลองเล่นกัน
ค่ะ
นะครับ ก็ยังไงแฟนๆ สาวก COSMOS
ครับ
ก็ลองติดต่อทาง Cooler Master ดู
อือ
ครับ
ครับ วันนี้ผมฟลุ๊กครับ
ฮึค่ะ เก้ค่ะ
นัดครับ
ก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ
พบกันใหม่ในเทปหน้าครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ